สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวมนธิตาพิมพ์กำเนิด รหัส หนึ่งเจ็ดหก ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง OSI Model แล้วก็ TCP IP Model นะคะ เริ่มจากประวัติความเป็นมานะคะ ในช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ไอ เอส โอ ได้ดำเนินโครงการเพื่อพัฒนามาตรฐานทั่วไปและวิธีการสร้างเครือข่าย ต่อมาในปี พศ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ระบบสวิตช์แพ็กเก็ตทดลองในสหราชอาณาจักร ได้ระบุข้อกำหนดสำหรับการกำหนดโปรโตคอลระดับที่สูงกว่า ต่อมาในปี พศ หนึ่งเก้าแปดสาม แบบจำลอง OSI เดิมตั้งใจให้เป็นข้อกำหนดโดยละเอียดของอินเทอร์เฟซจริง ต่อมาในปี พศ หนึ่งเก้าแปดสี่ นะคะ สถาปัตยกรรม OSI ได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการจาก ไอ เอส โอ ให้กลายเป็นมาตรฐานสากลค่ะ OSI Model คืออะไร คือแบบจำลอง OSI นะคะ เป็นแบบเชิงตรรกะและแนวความคิดที่กำหนดการสื่อสารเครือข่าย ที่ใช้โดยระบบที่เปิดให้เชื่อมต่อโครงข่าย และการสื่อสารกับระบบอื่น การเชื่อมต่อระหว่างระบบเปิด คือรุ่น OSI Model ยังกำหนดเครือข่ายแบบ Logical และอธิบายการถ่ายโอนแพ็กเกจคอมพิวเตอร์อย่างมีประสิทธิภาพ โดยใช้โปรโตคอลหลายชั้น โดยแบ่งโครงสร้างการทำงานออกเป็น เจ็ด ชั้น ตั้งแต่ชั้นทางกายภาพไปถึงไปถึงแอปพลิเคชันค่ะ ชั้นล่างของ OSI ใกล้ชิดกับฮาร์ดแวร์มากขึ้น ในขณะที่ชั้นบนเกี่ยวข้องกับซอฟต์แวร์และแอปพลิเคชัน แบบจำลองนี้ช่วยกำหนดมาตรฐานการสื่อสารทำให้เข้าใจ และจัดการเครือข่ายได้ง่ายขึ้น แม้ว่า OSI จะเป็นแนวคิดเชิงทฤษฎี แต่ก็ยังคงมีบทบาทสำคัญในการอธิบายและวิเคราะห์โครงสร้างของเครือข่ายในปัจจุบันค่ะ ชั้นต่างๆของ OSI Model นะคะ เริ่มจากชั้นที่ หนึ่ง ก็คือชั้นทางกายภาพหรือ Physical Layer ค่ะ เป็น layer ชั้นที่ หนึ่ง หรือเป็น layer ชั้นล่างสุด ซึ่งทำหน้าที่รับส่งข้อมูลจากช่องทางการสื่อสารระหว่างคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งกับคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นๆ ชั้นนี้จะกำหนดว่าแต่ละ connector เช่น อาร์ เอส สองสามสอง ซี มีกี่ pin แต่ละ pin ทำหน้าที่อะไรบ้าง ใช้สัญญาณไฟกี่โวลต์ เทคนิคการมัลติเพล็กซ์แบบต่างๆ ก็จะถูกกำหนดขึ้นอยู่ใน layer ชั้นนี้ ซึ่งจะเป็นทั้งแบบที่ใช้สายหรือไม่ใช้สายค่ะ ต่อมาชั้นที่ สอง คือชั้นเชื่อมโยงข้อมูลค่ะ หรือ Data Link Layer ค่ะ เป็น layer ชั้นที่ สอง เป็นชั้นที่ทำหน้าที่เปรียบเสมือนผู้ตรวจสอบ หรือควบคุมความผิดพลาดให้ในข้อมูล โดยจะแบ่งการส่งข้อมูลที่ออกเป็นแพ็กเกจหรือเฟรม ถ้าผู้ได้รับข้อมูลถูกต้อง ก็จะส่งสัญญาณยืนยันกลับมาว่าได้รับข้อมูลแล้ว เรียกว่าสัญญาณ เอ ซี เค ให้กับผู้ส่ง แต่ถ้าผู้ส่งไม่ได้รับสัญญาณ เอ ซี เค หรือได้รับสัญญาณ เอ็น เอ เค กลับมา ผู้ส่งก็อาจจะทำการส่งข้อมูลให้ไปใหม่ค่ะ ต่อมาชั้นที่ สาม ก็คือชั้นเครือข่ายหรือ Network Layer ค่ะ เป็น layer ชั้นที่ สาม เป็นชั้นที่ทำหน้าที่ออกแบบ หรือกำหนดเส้นทางการเดินทางของข้อมูลที่จะรับส่ง ข้อมูลไปยังเส้นทางที่สะดวก มีระยะสั้นและเร็วที่สุด เพื่อให้ผู้รับข้อมูลสามารถรับข้อมูลได้อย่างรวดเร็วค่ะ ต่อมาชั้นที่ สี่ นะคะ ก็คือชั้นการลำเลียง Transport Layer เป็น layer ชั้นที่ สี่ ที่ทำหน้าที่ดูแลการจัดการเรื่องของความผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากการสื่อสาร ซึ่งการตรวจสอบความผิดพลาดนั้น พิจารณาจากข้อมูลที่เรียกว่า checksum หรืออาจจะมีการแก้ไขข้อผิดพลาดต่างๆ โดยพิจารณาจากฝั่งต้นทางกับปลายทางโปรโตคอลที่ใช้ในชั้นนี้ เช่น ที ซี พี ยู ดี พี NetBIOS และ พี พี ที พี ค่ะ ฟังก์ชันหลักของชั้นการขนส่งได้แก่ การแบ่ง segment และประกอบคืน แบ่งข้อมูล แบ่งข้อความจากชั้นบนให้เป็นหน่วยย่อย และประกอบข้อมูลกลับคืนที่ปลายทางค่ะ ต่อมาชั้นที่ ห้า คือชั้น Session หรือ Session Layer ค่ะ เป็น layer ชั้นที่ ห้า ที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการจัดการ Session ของโปรแกรม ซึ่ง Session จะช่วยทำให้การติดต่อสื่อสารของเว็บไซต์นั้น สามารถสื่อสารกันได้หลายหน้าต่าง จึงเป็นตัวที่คอยรับส่งข้อมูลไปยังเว็บไซต์เว็บไซต์ต่างๆ หน้าต่างเช่น NetBIOS และ พี พี ที พี ฟังก์ชันหลักของชั้น Session ได้แก่ การสร้าง การบำรุงรักษา และการสิ้นสุด Session คืออนุญาตให้กระบวนการทั้งสองใช้และสิ้นสุดการเชื่อมต่อค่ะ ต่อมาชั้นที่ หก เป็นชั้นการนำเสนอ หรือ Presentation Layer ค่ะ เป็น layer ชั้นที่ หก มีหน้าที่แปลข้อมูลจากชั้นแอปพลิเคชัน ให้เป็นรูปแบบที่สามารถส่งผ่านเครือข่ายได้ โปรโตคอลที่ใช้ในชั้นนี้ เช่น JPEG MPEG GIF ที แอล เอส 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 แอล เป็นต้น ฟังก์ชันของการนำเสนอได้แก่ การแปล เช่น การแปลข้อมูลจาก S A S C I I เป็น E B C D I C ค่ะ การเข้ารหัสหรือถอดรหัส การเข้ารหัสข้อมูลเป็นรูปแบบหรือรหัสอื่น ๆ เพื่อรักษาความปลอดภัย และการถอดรหัสข้อมูลเพื่อให้สามารถใช้งานได้ค่ะ ต่อมาชั้นที่ เจ็ด นะคะ คือชั้นแอปพลิเคชันค่ะ แอปพลิเคชันเป็น layer ชั้นที่ เจ็ด ซึ่งเป็นชั้นที่อยู่ใกล้ผู้ใช้งานมากที่สุด โดยเป็นแอปพลิเคชันของ OSI มีปฏิสัมพันธ์โดยตรงกับผู้ใช้ซอฟต์แวร์แอปพลิเคชัน คอยรับส่งข้อมูลโดยตรงกับผู้ใช้และกำหนดกติกาอัลกอริทึมว่าเป็นอย่างไรให้ทำงานเรื่องอะไรค่ะ นี่คือโปรโตคอลที่สำคัญของ OSI Model แต่ละชั้นนะคะ ต่อมาเป็นข้อดีและข้อเสียของ OSI Model ค่ะ ข้อดีก็คือมีการแบ่งการสื่อสารเครือข่ายออกเป็น เจ็ด ชั้น ทำให้เข้าใจและแก้ไขปัญหาได้ง่ายขึ้น แล้วก็ช่วยให้การสื่อสารเครือข่ายเป็นมาตรฐาน เนื่องจากแต่ละชั้นมีฟังก์ชันและโปรโตคอลที่กำหนดไว้ชัดเจน อันที่ สาม นะคะทำให้การวิเคราะห์และแก้ไขปัญหาเครือข่ายเป็นไปได้ง่ายขึ้น แล้วก็สามารถพัฒนาและอัปเดตแต่ละชั้นแยกจากกันได้ทำให้รองรับเทคโนโลยีใหม่ๆ ได้ง่ายค่ะ ข้อเสียก็คือการมี เจ็ด ชั้น อาจซับซ้อนและเข้าใจยากสำหรับผู้เริ่มต้น ในการใช้งานจริง ระบบเครือข่ายส่วนใหญ่ใช้ Internet Protocol Suite หรือ ที ซี พี ไอ พี ค่ะ ซึ่งง่ายกว่า OSI Model ไม่ได้ถูกนำมาใช้โดยตรงเสมอไป ต่อมาแต่ละชั้นมีชุดกฎและกระบวนการของตัวเอง ซึ่งอาจทำให้การทำงานของเครือข่ายใช้เวลามากขึ้น และมีประสิทธิภาพลดลงค่ะ หรือ OSI Model เป็นแนวคิดเชิงทฤษฎีมากกว่าการใช้งานจริง ทำให้เหมาะสำหรับการศึกษา แต่ไม่จำเป็นต้องนำไปใช้โดยตรงเสมอค่ะ ต่อมาเป็น ที ซี พี ไอ พี Model นะคะ ต่อมาเป็นประวัติความเป็นมานะคะ หนึ่ง. การพัฒนา ที ซี พี ไอ พี ถูกพัฒนาโดย Defense Advanced Research Project Agency ค่ะ ในช่วงต้นปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เพื่อใช้ในเครือข่าย ARPANET สอง. ผู้พัฒนาก็คือ Bob Kahn และ Vint Cerf เป็นผู้ร่วมพัฒนาสำคัญของ ที ซี พี ไอ พี โดยได้รับการออกแบบในปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด ค่ะ สาม. การปรับใช้ก็คือ เริ่มใช้อย่างแพร่หลายหลังจาก ARPANET เปลี่ยนมาใช้ ที ซี พี ไอ พี ในปี หนึ่งเก้าแปดสาม และกลายเป็นมาตรฐานของอินเทอร์เน็ตค่ะ สี่. การเติบโตและการปรับปรุงค่ะ หลังจากที่ถูกนำมาใช้ใน ARPANET แล้วก็ ที ซี พี ไอ พี ก็ได้รับการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สามารถรับรองเครือข่ายขนาดใหญ่ขึ้น เช่น อินเทอร์เน็ต ห้า. การดูแลและพัฒนา ปัจจุบัน Internet Engineering Task Force เป็นผู้ดูแลและพัฒนาชุดโปรเจกต์โปรโตคอลนี้ต่อไปค่ะ ที ซี พี ไอ พี Model คืออะไร โมเดล ที ซี พี ไอ พี ช่วยให้คุณกำหนดได้ว่าควรเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์เครื่องใดเครื่องหนึ่งกับอินเทอร์เน็ตอย่างไร และควรส่งข้อมูลระหว่างคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นอย่างไร ช่วยให้คุณสร้างเครือข่ายเสมือนได้ เมื่อเชื่อมต่อเครือข่ายของคอมพิวเตอร์หลายเครือข่ายเข้าด้วยกัน วัตถุประสงค์ของโมเดล ที ซี พี ไอ พี ก็คือ เพื่อให้สื่อสารกันได้ในระยะทางไกลค่ะ ที ซี พี ไอ พี ย่อมาจาก Transmission Protocol ควบคุม Internet Protocol ที ซี พี ไอ พี Stack ได้รับการออกแบบมาเป็นพิเศษเพื่อเป็นโมเดลในการเสนอสตรีมไบต์แบบ End to End ที่มีความน่าเชื่อถือสูง และผ่านระบบอินเทอร์เน็ตที่ไม่น่าเชื่อถือค่ะ ต่อมาเป็นชั้นต่างๆของ TCP/IP Model ค่ะ ชั้นที่ หนึ่ง ก็คือชั้นการเข้าถึงเครือข่ายหรือ Network Access Layer ค่ะ ชั้นการเข้าถึงเครือข่าย เป็นชั้นแรกที่รับผิดชอบการสร้างและจัดการการเชื่อมต่อเบื้องต้น มีหน้าที่หลักคือการระบุประเภทโปรโตคอลของแพ็กเกจ การป้องกันข้อผิดพลาดและการสร้างเฟรม โดยมีโปรโตคอลสำคัญ เช่น พี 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 และ ไอ อี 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 แปดศูนย์สองจุดสอง Ethernet ค่ะ ชั้นที่ สอง ก็คือชั้นอินเทอร์เน็ตหรือชั้นเครือข่าย หรือ Internet or Network Layer ค่ะ ทำหน้าที่จัดการการส่งข้อมูลผ่านเครือข่าย ประกอบด้วยโปรโตคอลสำคัญ สาม ตัวคือ ไอ พี หรือ Internet Protocol ค่ะ ที่จัดการการส่งแพ็กเกจระหว่างต้นทางและปลายทาง ไอ ซี เอ็ม พี ก็คือ Internet Control Message Protocol ค่ะ ที่แจ้งข้อมูลเกี่ยวกับปัญหาเครือข่ายและ เอ อาร์ พี ก็คือ Address Resolution Protocol ค่ะ ที่แปลงที่อยู่ ไอ พี เป็นที่อยู่ฮาร์ดแวร์ ชั้นนี้มีความสัมพันธ์ ชั้นนี้มีความสำคัญในการกำหนดเส้นทางการส่งข้อมูลโดยใช้ที่อยู่ ไอ พี เป็นตัวระบุอุปกรณ์ค่ะ เช่น เมื่อส่งอีเมลข้อมูลจะถูกแบ่งเป็นแพ็กเกจและส่งผ่านชั้นอินเทอร์เน็ต ซึ่งจะกำหนดเส้นทางที่เหมาะสมที่สุดโดยใช้ที่อยู่ ไอ พี และตารางเส้นทาง เพื่อให้ข้อมูลไปถึงปลายทางได้อย่างถูกต้องค่ะ ชั้นที่ สาม ก็คือชั้นขนส่งหรือ Transport Layer นะคะ ชั้นนี้จะรับผิดชอบการสื่อสารแบบปลายทางถึงปลายทาง มีโปรโตคอลหลัก สอง ตัวก็คือ ที ซี พี ที่รับรองประกันการส่งข้อมูลแบบเชื่อถือได้ โดยมีการตรวจสอบการเชื่อมต่อและลำดับข้อมูล และ ยู ดี พี ที่ส่งข้อมูลแบบไม่รับประกันความถูกต้องแต่เร็วกว่าเพราะไม่ต้องตรวจสอบการเชื่อมต่อ ชั้นที่ สี่ นะคะ ชั้นแอปพลิเคชันหรือ Application Layer เป็นชั้นบนสุดที่รวมฟังก์ชันของ สาม ชั้นแบบจำลอง OSI มีโปรโตคอลสำคัญ สาม ตัวก็คือ เอช ที ที พี หรือ เอช ที ที พี เอส สำหรับการสื่อสารบนเว็บ เอส เอช เอช สำหรับการเชื่อมต่อที่ปลอดภัยและ เอ็น ที พี สำหรับการซิงโครไนซ์เวลาระหว่างคอมพิวเตอร์กับแหล่งเวลามาตรฐาน ชั้นนี้ทำให้แอปพลิเคชันสามารถสื่อสารผ่านเครือข่ายได้โดยไม่ต้องกังวลเรื่องความซับซ้อนของชั้นล่าง นี่คือโปรโตคอลที่สำคัญของ ที ซี พี ไอ พี Model นะคะ ต่อมาเป็นข้อดีและข้อเสียของ ที ซี พี ไอ พี Model ค่ะ ข้อดีก็คือ ช่วยสร้างการเชื่อมต่อระหว่างคอมพิวเตอร์ประเภทต่างๆ แล้วก็ทำงานโดยไม่ขึ้นกับระบบปฏิบัติการนะคะ ต่อมาก็คือรองรับโปรโตคอลการกำหนดเส้นทางจำนวนมาก และสี่ก็คือใช้สถาปัตยกรรม Client Server ที่ปรับขนาดได้สูงค่ะ ห้า สามารถใช้งานได้อย่างอิสระ หก รองรับโปรโตคอลการกำหนดเส้นทางหลายแบบ และมีน้ำหนักเบา และไม่ทำให้เกิดความเครียดโดยไม่จำเป็น บนเครือข่ายหรือคอมพิวเตอร์ค่ะ ข้อเสียนะคะก็คือ หนึ่ง. ซับซ้อนในการตั้งค่าและจัดการ สอง. ชั้นการขนส่งไม่รับประกันการส่งแพ็กเกจ สาม. ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเปลี่ยนโปรโตคอลใน ที ซี พี ไอ พี ค่ะ สี่. ไม่ได้แยกแนวคิดของบริการอินเทอร์เฟซและโปรโตคอลอย่างชัดเจน ดังนั้นจึงไม่เหมาะสำหรับการอธิบายเทคโนโลยีใหม่ในเครือข่ายใหม่ ห้า. มีความเสี่ยงโดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อการโจมตี เอส วาย เอ็น คือการโจมตีซิงโครไนซ์ค่ะ ซึ่งเป็นการโจมตีแบบปฏิเสธการให้บริการ DoS ที่ผู้กระทำไม่ดีใช้ ที ซี พี ไอ พี ค่ะ ความคล้ายคลึงและความแตกต่างระหว่าง OSI Model และ ที ซี พี ไอ พี Model นะคะ ความคล้ายคลึงก็คือ หนึ่ง เลย ทั้งสองแบบจำลองใช้ระบบชั้นในการจัดการเครือข่ายค่ะ สอง. แต่ละชั้นมีหน้าที่เฉพาะทำให้ง่ายต่อการค้นหาปัญหาค่ะ สาม. มีหลักการทำงานพื้นฐานคล้ายกันในในการส่งผ่านข้อมูลค่ะ ความแตกต่างก็คือ หนึ่ง. OSI Model มี เจ็ด ชั้น แยกหน้าที่ออกเป็นส่วนย่อยชัดเจน สามารถระบุปัญหาได้เฉพาะเจาะจงกว่า เพราะแยกชั้นละเอียดค่ะ สอง. ที ซี พี ไอ พี มี สี่ ชั้นค่ะ รวมหน้าที่หลายอย่างไว้ในชั้นเดียวกัน อาจยากต่อการระบุปัญหาเฉพาะ เพราะรวมหลายหน้าที่ไว้ในชั้นเดียวกัน โดย OSI เน้นความชัดเจนในการแบ่งหน้าที่ ในขณะที่ ที ซี พี ไอ พี เน้นความกระชับและการใช้งานจริงค่ะ ต่อมาเป็นบทบาทและหน้าที่นะคะ บทบาทของ OSI Model อันที่หนึ่งก็คือ เครือข่ายไร้สาย หรือ Wi-Fi ห้าจี ค่ะ OSI Model เกี่ยวข้องกับการสื่อสารไร้สายยังไง เครือข่ายไร้สายจะทำงานผ่านโมเดล OSI โดยเฉพาะในชั้นล่างสุดของชั้น คือชั้นกายภาพ และชั้น Data Link เมื่อข้อมูลถูกส่ง จะมีการห่อหุ้มข้อมูลเพิ่มเติมในแต่ละชั้น และถอดออกเป็นปลายทางชั้นกายภาพ ก็คือ หนึ่ง. จัดการการส่งข้อมูลผ่านอากาศด้วยคลื่นวิทยุ สอง. มีความท้าทายเฉพาะตัวเมื่อเทียบกับเครือข่ายแบบมีสาย เช่น ไม่สามารถตรวจจับการชนกันของข้อมูลได้ สาม. ต้องมีการป้องกันการรบกวนและการโจมตีที่อาจเกิดขึ้นได้ง่ายกว่าระบบมีสายค่ะ ต่อมาเป็นชั้นการเชื่อมโยงข้อมูล หนึ่ง. แบ่งเป็น สอง ส่วนย่อย แอล แอล ซี รับผิดชอบการห่อหุ้มข้อมูล และ เอ็ม เอ ซี ควบคุมการเข้าถึงสื่อกลาง สอง. จัดการรูปแบบข้อมูลให้เป็นไปตามมาตรฐาน แปดศูนย์สองจุดหนึ่งหนึ่ง สำหรับ Wi-Fi ค่ะ สาม. ควบคุมการเข้าถึงช่องสัญญาณเพื่อหลีกหลีกเลี่ยงการชนกันของข้อมูล โดยทั่วไประบบการส่งข้อมูลให้ใช้เวลาประมาณ ห้าร้อย มิลลิวินาทีค่ะ แต่อาจช้าลงในกรณีที่มีการจราจรข้อมูลหนาแน่น ระบบ คิว โอ เอส สามารถช่วยลดเวลาในการประมวลผลได้ ต่อมาเป็นอินเทอร์เน็ตของสรรพสิ่งค่ะ หรือ ไอ โอ ที OSI Model ช่วยให้อุปกรณ์ ไอ โอ ที ทำงานร่วมกันได้อย่างเป็นระบบ โดยครอบคลุมตั้งแต่ฮาร์ดแวร์ ชั้นกายภาพ ไปจนถึงแอปพลิเคชัน ชั้นแอปพลิเคชัน ทำให้การเชื่อมต่อข้อมูล การส่งข้อมูล และการประมวลผลมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ ต่อมาเป็นเครือข่าย Cloud Computing ค่ะ การประมวลผลแบบคลาวด์มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อธุรกิจออนไลน์ในปัจจุบัน และช่วยให้ธุรกิจเหล่านี้สามารถจัดเก็บเข้าถึง และประมวลผลข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยต้นทุนที่ต่ำลงโมเดล OSI ช่วยให้การทำงานและการทำงานร่วมกันระหว่างระบบต่างๆ เป็นไปอย่างราบรื่นทุกชั้นของโมเดล OSI มีความสอดคล้องกันอย่างใกล้ชิดกับการประมวลผลแบบคลาวด์ซึ่งก็คือการจัดส่งทรัพยากร การคำนวณตามความต้องการผ่านอินเทอร์เน็ต OSI จัดเตรียมกรอบและการทำงานที่ครอบคลุมองค์ประกอบต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการประมวลผลแบบคลาวด์ค่ะ ต่อมาก็คือการรักษาความปลอดภัยในเครือข่ายนะคะ OSI Security Architecture ค่ะ เป็นโครงสร้างสำคัญในการปกป้องข้อมูลและกิจกรรมการสื่อสารขององค์กร มาตรฐานการรักษาความปลอดภัย ถูกจัดประเภทออกเป็นการโจมตีทางความปลอดภัย กลไกความปลอดภัย และบริการความปลอดภัยค่ะ เริ่มจากการโจมตีทางความปลอดภัย เช่น การดักฟัง การส่งซ้ำ และการปฏิเสธการให้บริการค่ะ ต่อมาเป็นกลไกความปลอดภัยค่ะ ก็คือการควบคุมการจัดเส้นทาง ลายเซ็นดิจิตัล และการเข้ารหัสค่ะ แล้วก็เป็นการบริการความปลอดภัยนะคะ ก็คือความลับของข้อมูล การควบคุมการเข้าถึง การพิจารณาการพิสูจน์ตัวตนค่ะ เครือข่ายไร้สาย Wi-Fi นะคะ ที ซี พี มีบทบาทสำคัญในการสื่อสารไร้สายโดยช่วยส่งข้อมูลมีความถูกต้องและเชื่อถือได้ ผ่านกระบวนการรับรองแพ็กเก็ต และการส่งซ้ำหากข้อมูลสูญหาย นอกจากนี้ ที ซี พี ยังมี Congestion Control และ Flow Control นะคะ เพื่อลดปัญหาความแออัดของเครือข่าย และปรับอัตราการส่งข้อมูลให้เหมาะสมกับสภาพเครือข่ายไร้สาย อย่างไรก็ตาม ที ซี พี อาจมี latency สูงในบางกรณี เช่น วิดีโอคอลและเกมออนไลน์ ซึ่งโปรโตคอล ยู ดี พี จะเหมาะสมกว่า เพราะลดความหน่วงลงแม้จะไม่มีการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลค่ะ มาเป็นอินเทอร์เน็ตของสรรพสิ่งนะคะ ที ซี พี ไอ พี ทำหน้าที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานสำหรับการเชื่อมต่อระหว่างอุปกรณ์ ไอ โอ ที โดยช่วยให้อุปกรณ์ต่างๆ สื่อสารและแลกเปลี่ยนข้อมูลผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต เช่น เซ็นเซอร์ อุปกรณ์สมาร์ทโฮม และระบบควบคุมในโรงงานอุตสาหกรรม นอกจากนี้ ที ซี พี ไอ พี ยังช่วยจัดการและรับส่งข้อมูลระหว่างอุปกรณ์ ไอ โอ ที กับระบบคลาวด์รองรับการส่งข้อมูลแบบเรียลไทม์ การเก็บและการประมวลผลข้อมูลจากอุปกรณ์จำนวนมาก อย่างมีประสิทธิภาพ ยังรองรับการเชื่อมต่ออุปกรณ์ ไอ โอ ที จำนวนมากในเครือข่ายเดียวกัน และสามารถขยายขนาดได้ตามความต้องการ รวมถึงรองรับการทำงานในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย ตั้งแต่บ้านอัจฉริยะไปจนถึงโรงงานอุตสาหกรรม ที ซี พี ไอ พี สามารถทำงานร่วมกับโปรโตคอลเฉพาะสำหรับ ไอ โอ ที เช่น เอ็ม คิว ที ที และ ซี โอ เอ พี ค่ะ ซึ่งเหมาะสำหรับอุปกรณ์ที่มีทรัพยากรจำกัด และต้องการประหยัดพลังงาน นอกจากนี้ ที ซี พี ไอ พี ในด้านความปลอดภัย ที ซี พี ไอ พี มีกลไกในการเข้ารหัสข้อมูลและการตรวจสอบตัวตน ช่วยปกป้องข้อมูลที่รับส่งระหว่างอุปกรณ์ ไอ โอ ที และป้องกันการเข้าถึงโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ ต่อมาเครือข่าย Cloud Computing ค่ะ ที ซี พี ไอ พี มีบทบาทสำคัญในเครือข่าย Cloud Computing หลายประการโดยช่วยให้ผู้ใช้สามารถเข้าถึงบริการคลาวด์จากทุกที่ผ่านอินเทอร์เน็ต รองรับการเชื่อมต่อระหว่างศูนย์ข้อมูลทั่วโลก และทำให้การส่งข้อมูลระหว่างแอปพลิเคชันคลาวด์และผู้ใช้เป็นไปอย่างน่าเชื่อถืออีกทั้ง ที ซี พี ไอ พี ยังรองรับการขยายตัวของทรัพยากรคลาวด์อย่างรวดเร็ว จัดการเครือข่ายเสมือน และช่วยกระจายโหลดระหว่างเซิร์ฟเวอร์คลาวด์ในด้านความปลอดภัย ที ซี พี ไอ พี สนุบสนับสนุนการเข้ารหัสข้อมูล และการแยกเครือข่ายระหว่างผู้ใช้บนคลาวด์รวมถึงรองรับการตรวจสอบสิทธิ์ และการควบคุมการเข้าถึง นอกจากนี้ ที ซี พี ไอ พี ยังรองรับบริการคลาวด์ประเภทต่างๆ เช่น SaaS PaaS IaaS ค่ะ จัดการคุณภาพการให้บริการสนับสนุน เอ พี ไอ และเว็บเว็บเซอร์วิสและช่วยในการติดตามประสิทธิภาพ การตรวจสอบการใช้งาน การคิดค่าบริการ และการแก้ไขปัญหาในระบบคลาวด์ค่ะ ต่อมาการรักษาความปลอดภัยในเครือข่ายค่ะ คุณสมบัติความปลอดภัยของ ที ซี พี ไอ พี ได้แก่ หนึ่ง ความปลอดภัยเฉพาะระบบปฏิบัติการ เช่น การควบคุมการเข้าถึงเครือข่ายและการตรวจสอบ สอง การความปลอดภัยของคำสั่ง ที ซี พี ไอ พี เช่น เอฟ ที พี Reset และ Telnet ค่ะ สาม กระบวนการที่น่าเชื่อถือได้ รับการรับรองจากกระทรวงกลาโหมสหรัฐอเมริกา สี่ ฐานการคำนวณที่น่าเชื่อถือในเครือข่าย รวมถึงฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ค่ะ ห้า ความปลอดภัยของข้อมูลที่ไม่ได้เข้ารหัสเมื่อส่งผ่านเครือข่าย หก การควบคุมพอร์ต ที ซี พี โดยการรับรองผู้ใช้ค่ะ ต่อมาเป็นการใช้งานจริงในระบบเครือข่ายสมัยใหม่นะคะ กรณีศึกษาก็คือผู้ใช้ไม่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ คือให้พิจารณาปัญหาตาม OSI Model โดยแรกตรวจสอบทีละ layer ค่ะ layer ที่หนึ่งก็คือตรวจสอบฮาร์ดแวร์ layer ที่หนึ่งก็ตรวจสอบว่าสายแลนเชื่อมต่ออยู่หรือไม่ สอง ตรวจสอบว่าอุปกรณ์ เช่นเราเตอร์หรือสวิตช์เปิดทำงานอยู่หรือไม่ สาม ตรวจสอบว่าอุปกรณ์มีไฟแสดงสถานะหรือไม่ สี่ ตรวจสอบเปลี่ยนสายแลนหรือพอร์ตเพื่อดูว่าสายอาจเสียหรือไม่ ต่อมา layer ที่ สอง ก็คือตรวจสอบ MAC address และ switch ค่ะ อันที่หนึ่งก็คือตรวจสอบว่า Network Interface Card ของคอมพิวเตอร์ทำงานปกติหรือไม่ สอง ใช้คำสั่ง ipconfig หรือ all หรือ ifconfig เพื่อตรวจสอบ MAC address ค่ะ สาม ตรวจสอบว่าคอมพิวเตอร์ได้รับ MAC address ถูกต้องหรือไม่ ต่อมา layer ที่ สาม นะคะ ตรวจสอบ ไอ พี address และการกำหนดเส้นทาง หนึ่ง ใช้คำสั่ง ipconfig หรือ ifconfig เพื่อตรวจสอบว่าคอมพิวเตอร์ได้รับ ไอ พี address หรือไม่ สอง ถ้าไม่มี ไอ พี address อาจต้องตรวจสอบว่า ดี เอช ซี พี server ทำงานปกติหรือไม่ สาม ใช้คำสั่ง ping แปด ดอท แปด ดอท แปด ดอท แปด เพื่อตรวจสอบว่าสามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้หรือไม่ สี่ ใช้ Tracert หรือ Traceroute เพื่อตรวจสอบเส้นทางของ packet ค่ะ ต่อมา layer ที่ สี่ ก็คือตรวจสอบการทำงานของ ที ซี พี ยู ดี พี ค่ะ หนึ่ง ตรวจสอบว่าพอร์ตที่ใช้เชื่อมต่อเครือข่ายเปิดอยู่หรือไม่ สอง ใช้คำสั่ง netstat and เพื่อตรวจสอบการเชื่อมต่อ ที ซี พี ที่กำลังใช้งาน สาม ตรวจสอบการเชื่อมต่อโดยใช้ Telnet หรือ เอ็น ซี ค่ะ ต่อมา layer ที่ เจ็ด นะคะ ก็คือตรวจสอบโปรโตคอลแอปพลิเคชัน หนึ่ง ก็คือตรวจสอบว่าผู้ใช้สามารถเข้าถึงเว็บไซต์ผ่านเบราว์เซอร์ได้หรือไม่ สอง ตรวจสอบการเชื่อมต่อไปยัง ดี เอ็น เอส Server โดยใช้ nslookup หรือ dig ค่ะ สาม ตรวจสอบว่าบริการที่ต้องใช้ เช่น เอช ที ที พี หรือ เอฟ ที พี เปิดทำงานอยู่หรือไม่ ต่อมาเป็นการพัฒนาและปรับปรุงอุปกรณ์เครือข่ายค่ะ ความสำคัญของ OSI Model ในการออกแบบอุปกรณ์เครือข่าย OSI Model ถูกใช้เป็นแนวทางสำคัญในการพัฒนาอุปกรณ์เครือข่าย เช่น สวิตช์ เราเตอร์ ไฟร์วอลล์ และ Load Balancer เพื่อให้มั่นใจว่าอุปกรณ์เหล่านี้สามารถทำงานร่วมกันร่วมกับมาตรฐานเครือข่ายสากลได้ ตัวอย่างอุปกรณ์ที่ใช้แนวคิด OSI ก็คือ layer ที่ สอง นะคะ ก็คือสวิตช์และ MAC Address Table ค่ะ หนึ่ง สวิตช์ทำงานที่ layer สอง โดยใช้ MAC Address Table ในการส่ง packet ไปยังอุปกรณ์ สอง ใช้ วี แลน เพื่อแยกการสื่อสารภายในเครือข่ายเดียวกัน layer สาม ค่ะ เราเตอร์และการกำหนดเส้นทาง หนึ่ง เราเตอร์ทำงานที่ layer สาม โดยใช้ ไอ พี address ในการกำหนดเส้นทางข้อมูล สอง สนับสนุนโปรโตคอล เช่น โอ เอส พี เอฟ บี จี พี อี ไอ จี อาร์ พี สำหรับการกำหนดเส้นทางเครือข่ายค่ะ Layer สี่ Firewall และการควบคุม TCP UDP หนึ่ง Firewall ทำงานที่ Layer สี่ โดยสามารถควบคุมการรับส่งข้อมูลตามพอร์ต TCP UDP ค่ะ สอง สามารถกำหนดนโยบาย ACL เพื่อบล็อกหรืออนุญาต packet ที่ผ่านเครือข่าย Layer เจ็ด Load Balance และ Web Application Firewall หนึ่ง Load Balance ใช้ในการกระจาย load ของ traffic ไปยังเซิร์ฟเวอร์หลายตัว สอง WAF ใช้ป้องกันการโจมตีและแอปพลิเคชัน เช่น SQL Injection และ XSS ค่ะ ที่สามเป็นการออกแบบและกำหนดมาตรฐานความปลอดภัยเครือข่าย ความสำคัญของ OSI Model ในความปลอดภัยของเครือข่าย แนวคิด OSI ถูกนำมาใช้ในการวางแผนกลยุทธ์ด้านความปลอดภัยเครือข่าย เพื่อป้องกันการโจมตีในแต่ละ layer ตัวอย่างในการนำเสนอมาใช้กับความปลอดภัยค่ะ Layer หนึ่ง ป้องกันการเข้าถึงอุปกรณ์เครือข่ายนี่คือ หนึ่ง ใช้ระบบล็อกกายภาพเช่น ตู้ rack ล็อก กล้องวงจรปิด แล้วก็ระบบสแกนนิ้วมือนะคะ สอง ใช้สายเคเบิลแบบป้องกันการดักฟัง Layer สาม การใช้ firewall และ VPN ก็คือ หนึ่ง ใช้ firewall เพื่อเพื่อกรอง traffic ที่ไม่พึงประสงค์ สอง ใช้ VPN เพื่อเข้ารหัสข้อมูลส่งผ่านอินเทอร์เน็ตค่ะ Layer สี่ ควบคุมพอร์ตและการตรวจสอบ traffic หนึ่ง ใช้ Intrusion Detection System และ Intrusion Prevention System เพื่อตรวจสอบ เพื่อตรวจจับและป้องกันการโจมตีเครือข่าย สอง ปิดพอร์ตที่ไม่จำเป็นเพื่อลดช่องโหว่ค่ะ Layer เจ็ด การรักษาความปลอดภัยของแอปพลิเคชัน หนึ่ง ใช้ Web Application Firewall เพื่อป้องกันการโจมตีเว็บไซต์ สอง ใช้ SSL TLS เพื่อเข้ารหัสข้อมูลเซิร์ฟเวอร์และ Client ค่ะ การนำ TCP/IP Model ไปใช้งานได้จริงนะคะ ก็คือ หนึ่ง การท่องเว็บและอีเมล ใช้โปรโตคอลระดับแอปพลิเคชัน เช่น HTTP และ SMTP เพื่อสื่อสารและเข้าถึงข้อมูลบนอินเทอร์เน็ต สอง การถ่ายโอนไฟล์ ใช้ FTP และ SFTP เพื่อแลกเปลี่ยนไฟล์อย่างปลอดภัย โดยใช้ TCP เพื่อความถูกต้องและครบถ้วนของข้อมูล สาม VoIP และวิดีโอคอลใช้ UDP สำหรับการสื่อสารแบบเรียลไทม์ เช่น การโทรผ่านอินเทอร์เน็ตและการประชุมวิดีโอ สี่ อุปกรณ์ IoT ใช้ TCP/IP ในระบบสมาร์ทโฮมและอุตสาหกรรมอัตโนมัติ ห้า การสื่อสารด้วยข้อความ ใช้ TCP เพื่อความถูกต้องและลำดับของข้อมูล เช่น WhatsApp iMessage Google Chat ค่ะ หก การใช้งานเว็บหรือ HTTP ใช้ TCP เพื่อรับส่งข้อมูลเว็บอย่างมีประสิทธิภาพและลดข้อความผิดพลาดค่ะ เจ็ด การส่งอีเมล ใช้ TCP เพื่อให้แน่ใจว่าอีเมลถูกส่งถึงปลายทางอย่างถูกต้อง เช่น Gmail หรือ Outlook ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ